โอมชานติ วันนี้วันที่สามเดือนกรกฎาคมปีสองพันยี่สิบสี่เราจะมาฟังสาระของเมอรีในวันนี้ ในสาระบาบาได้พูดว่าลูกๆที่แสนหวานเพื่อที่จะมาเป็นคลังจีดาคนผู้ที่ถูกประณามและมาเป็นผู้ที่มีค่าควรสักการะ จงทำสภาพของลูกหรือ state ของลูกให้ไม่หวั่นไหวและไม่สั่นคลอน ลูกนั้นถูกกล่าวหามากเท่าไหร่ ลูกก็จะมาเป็นคลังจีดามากตามนั้น คำถามของเมอรีในวันนี้คำสั่งของพ่อคืออะไร โดยการทำคำตามคำสั่งหลักๆอันใดลูกๆนั้นมาเป็นผู้ที่นั่งอยู่บนบัลลังก์หัวใจได้ คำตอบคำสั่งของพ่อก็คือลูกๆที่แสนหวานลูกจะต้องไม่มีความขัดแย้งใดๆอยู่กับใคร ให้คงอยู่อย่างเต็มไปด้วยความสงบ ถ้าใครไม่ชอบสิ่งใดที่ลูกพูดเพียงแต่อยู่เงียบๆอย่าได้รังควานกันและกัน ลูกลูกสามารถที่จะนั่งอยู่บนบัลลังก์หัวใจของบัพดาดา เมื่อ ไม่มีวิญญาณปีศาจร้ายอยู่ภายในตัวลูกลูกนั้นไม่ได้พูดคำพูดที่ขมขื่น และการพูดอ่อนหวานก็จะมาเป็นหนทางชีวิตของลูก สาระของคุณธรรมในวันนี้เมื่อใครกระจายความไม่สงบหรือปัญหาให้กับลูกๆลูกจะต้องคงอยู่อย่างเงียบๆถ้าบางคนนั้นไม่ปรับปรุงตัวเขาเองแม้นหลังจาก การเตือนเกี่ยวกับบางสิ่งลูกก็สามารถพูด ได้ว่านั่นก็เป็นโชคของพวกเขาเท่านั้นเพราะอาณาจักรกำลังถูกก่อตั้งขึ้นมา จุดที่สองให้ตึกตรองมหาสมุทรแห่งความรู้และรับใช้โดยการกลั่นกรองจุดใหม่ๆอย่าได้พลาดสิ่งที่ลึกล้ำที่พ่อนั้นถ่ายทอดให้กับลูกทุกวันทุกวัน พรของบัพดาดาสำหรับเราลูกๆในวันนี้ ขอให้ลูกนั้นชุบเลี้ยงความบริสุทธิ์อย่างง่ายดายเป็นคุณธรรมพิเศษ ดั้งเดิมอันเป็นนิรันดร์ของลูกแล้วจงมาเป็นผู้ที่มีค่า หรือดวงญาณที่มีค่าควรสักการะ พื้นฐานพิเศษสำหรับการมาเป็นผู้ที่มีค่าควรสักการะก็คือความบริสุทธิ์ ลูกชุบเลี้ยงความบริสุทธิ์ชนิดต่างๆมากมายเท่าไหร่ ลูกนั้นก็จะมาเป็นผู้ที่มีค่าควรสักการะในทุกหนทางมากตามนั้น ผู้ที่ ชุบเลี้ยง ความบริสุทธิ์ ดั้งเดิมและเป็นนิรันดร์ เป็นคุณธรรมพิเศษ ด้วยระเบียบ แล้วก็ยังจะมาเป็นคนผู้ที่จะได้รับการบูชาด้วยระเบียบวินัย ผู้ที่อยู่ในการติดต่ออยู่กับดวงญาณผู้ที่เป็น ดวงญาณญาณีและอญาณีก็คือผู้ที่ปราศจากความรู้ผู้ที่เติมเต็มความสัมพันธ์ของพวกเขาและการติดต่อ ของพวกเขาได้อย่างเหมาะสมในขณะที่รักษาทัศนคติ ของพวกเขาให้บริสุทธิ์ สายตาและกระแสของพวกเขาให้บริสุทธิ์และผู้ที่ความบริสุทธิ์นั้นไม่ถูกทำให้แตกขาดแม้ในความฝันของพวกเขาคือคนผู้ที่จะได้รับการบูชาด้วยระเบียบวินัย คติพจน์ในวันนี้ในขณะที่มีชีวิตอยู่ในโลกหยาบๆให้รับใช้ เช่นเทวดานางฟ้าอแวก แล้วงานของการให้ประโยชน์โลกนั้นก็จะถูกทำให้สำเร็จด้วยความรวดเร็วอัจฉะโอมชานติ